สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะแล้วโอ้ยตัวนี้จับได้เว้ย ตัวนี้ของพ่อนะคะ ของพ่อ อันนี้ก็ของพ่อที่เขาเพิ่งซื้อเมื่อกี้นะ อันนี้เขาเพิ่งผูกดู อันนี้หมายเลข28นะคะ คอกนี้ก็เริ่มจากหมายเลข28เนาะ ที่เขามาซื้อนะ อันนี้ก็เขาก็จะผูกแบบนี้นะเคยพูดในคลิป ที่นั้นถ่ายเกี่ยวกับวัวเนาะว่าทำไมเขาถึงผูกหมายเลขแบบนี้แบบนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่า เวลานั้นเราจะได้รู้ว่าเราซื้อไปกี่ตัวแล้วมันก็มีหมายเลขติดถ้าวัวตัวนี้ ไปถึงนู่นมีหมายเลขเท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ยมันจะง่ายในการซื้อขายวัวควายนะคะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้เบอร์27อันนี้ก็เป็นของพ่อนะคะ ตัวนี้ ก็เป็นของพ่อเหมือนกัน ดูพ่อก็เดินเอากากข้าวโพดใส่ให้มัน เดี๋ยวให้ดูเลนกว้างแล้วกันนะคะ ทุกคน อันนี้วัวของน่าจะเป็นของพี่ดำพี่แดงนะคะ ที่ว่าเขายังไม่ซื้อเนาะ ก็เขาไปซื้อวัวคอกพ่อให้หมดก่อน นะคะ แล้วค่อยมาซื้อวัวพี่ดำพี่แดง อันนี้วัวตัวใหญ่ของเราก็ยังอยู่นะเลย ดูตัวใหญ่ อยู่จนจะพอหมดแล้ว กระเทียม มาค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูวัวเสนิกกันนะคะทุกคน อันนี้บัวขาวก็ยังไม่ได้ออกผูกเลยให้มันกินให้หมดก่อนแล้วจะออกมัน ไปกินหญ้าข้างนอกนะ คะ เราไปดูวัวเสนิกที่ เขาซื้อแล้วนะคะ หมดยกคอกอุ้ย พ่อเทให้มันเยอะเท เรารอให้มันกินให้หมดก่อนนะคะไปผูก อันนี้คือลูกมันนะดูลูกมันสวยมาก
หอมแขกกิโลละ40 บาท
หอมแขกค่ะหอมแขก
กระเทียมไทยกระเทียมหัวใหญ่กิโลละ70 บาท
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวัวของเสนิกนะคะ ทั้งคอกนี้เนาะก็จะเป็นของเสนิกหมดเลยนะคะ ก็จะมี อันนี้หมายเลข21เนาะอันนี้หมายเลข3ไอ้คอกนี้เริ่มตั้งแต่1นะคะเพราะเขาจะซื้อของพ่อกับเสนิกก่อนค่ะ แล้วก็จะเป็นของพ่อยอดเนาะ แล้วก็จะเป็นของพี่ดำพี่แดงแล้วก็ของพี่กุยนะคะก็จะซื้อตามแบบนี้เนาะ อันนี้น่าจะเริ่มตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข25หรือเปล่า นะ ไอตัวนี้ก็ ดูตัวด่างตัวเสือ ลายเสือ ของเซนิกในคอกนี้ก็จะมีอยู่ 2 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25 ตัวนะคะ ทีนี้ก็หาบัวได้25ตัวเนาะ ก็จะแบ่งกันเป็นล็อตเป็นล็อตซัวล็อตนี้เขามารับ100ตัวใช่ไหมเราก็มีกันอยู่4คนแล้วก็แบ่งกันคนละ25ตัวค่ะบางคนได้26ตัว27ตัวนี้ก็แล้วแต่เนาะ ถ้าได้25ตัวมันก็จะแบ่งกันพอดีนะคะอันนี้ก็ใส่ฟางให้มันกินเต็มรางแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าวัวที่ เราซื้อมาแล้วเขาก็จะมาซื้อเขาจะมารับต่อจากเรานี่เราก็จะใส่ฟางให้มันกินนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำก็จะใส่ก็เป็นกระบะปูนให้มันเป็นฝั่งเดียวฝั่งนี้เลยนะคะเราจะไม่ใส่เมื่อก่อนจะซื้อพวกไอ้ ล้อรถนะทุกคนเห็นไหมล้อรถดำๆนั่นนะเราก็จะใส่ให้มันกิน เป็นหย่อมๆไปแล้วทีนี้บางตัวมันทำหกมันอย่างวันนี้น้ำมันก็เต็มรางใช่ไหมเราก็เลยตัดปัญหาเนาะรางก็คือใส่แต่ฟางให้มันกินตัวนี้ก็จะเป็นโซนของน้ำนะคะ นั่นแหละ มันก็จะดูสะอาดตาด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้กากข้าวโพดก็ยังไม่มาส่งนะเห็นเขาบอกว่าจะมาส่งวันนี้ก็ยังไม่มาส่งเนาะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าจะมาส่งตอนไหนนะคะล่าสุดควายแม่ก็หมดกากข้าวโพดแล้วนะคะ อันนี้ค่ะของเซนี้ก็ คอกของเซนี้ก็คือซื้อหมด ทุกตัวแล้วนะคะทุกคน ดูมันยืนกินเด้อ ดูนะ คือแบบมันพากันยืนกินแบบ ก็ใส่ฟางให้มันอย่างนี้มันก็ยืนกินพากันยืนกินเรื่อยๆนะคะ ให้มันก็ยืนกินเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นวัวที่จะเอาไปทำเนื้อนะคะเหลือ2ตัวเนาะ ก็ไปทำแล้ว2ตัวก็เหลือ2ตัว ที่ยังไม่ได้เอาไปทำ อันนี้วัวขุนนะคะวัวหัวอาหาร ก็จะแยกคอกอันนี้ก็จะเป็นคอกฝั่งนู้นที่แบ่งไอ้ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นของพี่ดำพี่แดงนะคะ ก็ของเกฝั่งนู้นไม่แน่ใจว่าของเกมีอยู่กี่ตัวข้อนี้3 6 7 8 9 10 11เอาใหม่ 5 10 13ตัวคอกนี้มี13ตัวนะคะฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ประมาณ23ถึง25ตัวนะคะของพี่ดำเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะเหลือคอกฝั่งนู้นด้วย นะคะ ก็เมื่อกี้ที่เห็นให้อาหารวัวควายก็เป็นพ่อนะคะพ่อโตยที่ซื้อด้วยกันกับพี่นิกเนาะ นะส่วนพี่นิกก็จะซื้อร่วมกันกับพ่อโตยนะคะเพราะว่า เราซื้อ แกซื้อด้วยกันมานานแล้วเนาะแล้วก็อย่างนี้เงินที่ซื้อวัวเนี่ยก็เป็นเงินของแกนะคะเป็นเงินของแก เงินของพ่อโตยออกก่อนนะคะส่วนรถคันนี้ก็ที่เขาขับมาซื้อวัวนะคะทุกคน ไปดูกากข้าวโพดแม่อะ ควายขุนหมดเกลี้ยงหมดทุกถุง ไม่มีสักถุงเลย ดู ถ้าไว้ให้มันในคอกนี้มันก็จะเดินกินฟางแบบนี้ ดูนะ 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 มันไม่ให้จับเด้อ มันไม่เชื่อง พี่เน็กบอกว่าถ้าอยากให้เชื่องไปตัดต้นกล้วยให้มันกินว่าซั่น มันจะเชื่องจริงไหม มันไม่ให้เราจับอะ ดู ดูมันทำ ดูมันทำ ไปแล้ว นี่เป็นวัวในคอก ช่วงนี้ก็มันก็จะเป็นช่วงๆนะที่ว่าวัวจะเข้ามาในคอกเราแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่วงๆเหมือนกันนั่นแหละ เออ นะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เรามาถ่ายวัวควายให้ดูสำหรับคนที่ชอบวัวนะคะ ชอบในการเลี้ยงวัวควาย เออ ชอบในการเลี้ยงวัวควายเนาะ รักในด้านนี้ รักในอาชีพนี้ก็มาดูคลิป มาชมคลิป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปได้นะคะ ทุกคน ตัวอันนี้ก็จะเป็นวัวใคร วัวพ่อหรือเปล่า วัวพ่อหรือว่าวัวเสี่ยเน็ก อันนี้ก็จำไม่ได้นะคะ ตัวนี้ แต่ว่ามันอยู่ได้ 2-3 วันแล้วแหละ ตัวนี้น่าจะไม่ได้ขายเนาะ เออ น่าจะไม่ถูกสเปคนะคะ ก็ตอนนี้เขาก็พากันไปซื้อวัวอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะขอกวาดแล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะให้เขามากินข้าวตรงนี้เนาะ เราก็จะขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนละกันนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เฮ้ย มาดูวัวใหญ่ ดู งาบ งาบ งาบ